มาแล้วโอเคโอ้พี่โดดมาโอเค
ไอพี่โรถมาเหรอ
นี่เนี่ยเนี่ยรถมาแล้วนี่จะถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงดิพี่โรถมาจริงอ่ะ
โอ้มาแล้วโอเค
อุ้ยอุ้ยป้าป้า ป้า ป้า
ทำอะไรน้องมัน ไม่วัดปูใหม่ ป้ากูทำอะไรเบิร์ดมานะ เอาสับแล้วสับแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็สับ
ตับมึงนั่นแหละพระบอกไม่ใช่คนที่บ้านกูนะ
เอา เอาเอาปิดหัวปิดหัวบ้านนั่นนั่นนั่นดิป้าทำเสียงมอเตอร์ไซค์หน่อย
หนึ่งสองสามเออ อืม
ไอ้แม่เย็ด ไอ้แม่เย็ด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 อีช้างเย็ดอีช้างเย็ด ไอ้แม่เย็ด ไอ้แม่เย็ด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 อีช้างเย็ดอีช้างเย็ด ทำโทษอีช้างเย็ดคนนี้ยังหนัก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 เลย